อุทัยธานีและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่รวมประเพณีอันดีงาม ให้คงอยู่สืบไป 2 เพื่อให้เยาวชนได้เรียนรู้ สืบสานวิถีชีวิตวัฒนธรรมท้องถิ่นสู่ชุมชน
ทีมงานของเพชรเมืองสัง พ่อก็เป็นสิหอดผู้บ่หอดพี่น้องนะครับลงน้ำเบิ่มเลย
ข้อหาอะไรครับ ค้ายานะ
ครับ โดนจับแล้วครับ
ด้วยความห่วงใย
พี่กบคะ
สุดยอดเลยครับ สุดยอด